บอกวิธีเปิดเพจใหม่หน่อยค่ะ อยากผ่านเหมือนกัน ท้ายคลิปสร้างเงินในอากาศจะบอกวิธีเปิดเพจใหม่ให้นะคะ แต่สร้างเงินในอากาศอยากจะบอกว่า การเปิดเพจใหม่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่จะทำให้เราผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ ตราบใดที่คลิปของเรายังผิดกฎชุมชนอยู่ ไม่ว่าเราจะเปิดเพจใหม่อีกสักกี่เพจ เราก็ไม่ผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ สร้างเงินในอากาศอยากจะแนะนำให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำคลิปค่ะ อะไรที่เขาห้าม อะไรที่ทำแล้วมันเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดกฎชุมชน เลี่ยงได้ก็เลี่ยงค่ะ เรามาดูวิธีการเปิดเพจใหม่กันดีกว่าค่ะ
เข้ามาที่หน้า Facebook ของตัวเองค่ะ กดที่ขีด 3 ขีด กดไปที่เพจค่ะ เลือกสร้าง เริ่มกันเลยค่ะ ตั้งชื่อเพจตามต้องการได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วกดถัดไป เลือกหมวดหมู่ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเราแล้วกดสร้างได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะเปิดเพจเพื่อขายสินค้า เพื่อนๆก็เลือกโปรโมทสินค้าและบริการของคุณค่ะ แต่สำหรับครีเอเตอร์อย่างเราเลือกสร้างเนื้อหาและการเชื่อมต่อกับแฟนๆค่ะ กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆใส่รูปภาพหน้าปกรูปภาพโปรไฟล์ตามต้องการเลยนะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ ส่วนตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดเชิญเพื่อนเพื่อให้มากดติดตามเพจของเราได้ค่ะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ รายละเอียดส่วนตัวต่างๆ ตรงนี้เพื่อนๆเลือกกรอกเองได้เลยนะคะ กดเรียบร้อยได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เพจใหม่เอาไว้สร้างรายได้กันแล้วค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ